สวัสดีตอนเช้าพี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี่มาอัปเดตเรดาร์ช่วงเช้าไปจนฮอดสายของวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฝนทยอยเริ่มมาแล้วเนาะพี่น้องฝนแห้งขึ้นศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอนาวังศรีบุญเรืองโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูสังคมจังหวัดหนองคายนายูงจังหวัดอุดรธานีวังสะพุงหนองหินปากชมเอราวัณผาขาวจังหวัดเลยสีชมพูหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นพิมายห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะบาดนี้เฮามาต่อกันที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาของอีสานตอนล่างเนาะมาเบิ่งแน่ว่าฝนอ่อนฝนปานกลางฝนแห้งอยู่ไสแน่สำหรับกลุ่มฝนอ่อนอยู่เขตอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีและก็สปป.ลาวรวมทั้งประเทศกัมพูชาจ้ากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์และก็ประเทศกัมพูชากลุ่มฝนหนักนี่ตรวจบ่พ้อจ้ามีหยังก็คอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้เนาะคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย